ซ้ายเอาซ้ายขวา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 ซ้าย แอบไปกดไลค์ใน story เอาเธอจังดูดีรักดีเกิลอยากจะรู้แล้วชอบคนแบบไหน
แบบไหน
เอาก็จะลองใจเธอได้ไหมเธอก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากคนไหน
อะ
ไม่สู้เธอก็คนนี้
อะ
เอาแบงค์ไหนได้ทุกคนเลย
อยากจองไว้
ได้
ไม่อยากให้ใคร
แล้วมานานแล้ว
มาผูกเธอ
ประมาณ
รวบรวมความกล้าสักเข้าไปคุยอยากเป็นรีเอานางรำช่วยหน่อยแล้วแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบ
ดีจ้า
เอาส่งกัน
เอาหน้า
ไปที่
สวัสดีจ้าโอ้โห กี่รอบแล้วเนี่ย5 รอบแล้วเหรอ5 รอบแล้วเหรอ9 รอบอ่ะ9 รอบ รออุปชาอยู่ อุปชาอยู่วัดหัวสวน โอ้ยนัดกันมาป่ะเนี่ยทำไมเยอะจังเลย โอ้ นี่ นัดกันมาป่ะเนี่ย โอ้คนเยอะมากโอ้โหป้าหมวยก็มาท่านไลออนหมวย เจ๊หมวย ครับผม ดีครับสวัสดีครับ โอ้โห มากันเยอะเลยบางคล้าหมดบางคล้าแล้วใช่ไหมโอ้ ไม่ธรรมดางานนี้ อาจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า โอ้โหมากันหมดบางคล้าเลยนะเนี่ย กี่รอบแล้วเนี่ยนับได้กี่รอบแล้ว5ยัง3เองเหรอ โอเค เอาหน้าให้เขาสนุกไปอุปชายังไม่มา โอ้ ไงเป็นไง โอเคครับ